เดงกก้นอนเด็กกนะ้อนเอ้ยยม่ล้เนาะตอมชอลกข้นรานันะเดี๋ยวฉีตัดจูนกะ่ <c oughs> การตั้งกระดานกี้มาทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาตัดผมสัน้นเนาะผมยาวละบุมีไพรหมกแเ้าก็เลยเอาผมสัน้น

นายคือคือเรื่องไายหรือต้องกไดรเห็นตาแปลาสบายดีทุกคนสบายดีก็สวยๆเนาะเมื่อ e, น cko, ale, ี these, ้กับประเดีไปไสครื่อเก่าทุกคนอยู่เฮือนสิมาตัดผมทุกคนเนาะตัดผมผมนะมันผมว่างามแล้วอ่ะแบบมันนันนั่นทุกคนผมเสีย ผมเสียแลยพรมเห่ามันมันยาวหน่อยนึงเนาะแล้วมันยากจนไต้สีมาตัดสร้างตัดผมให้เห่าก็คือสาวป่าจ้า <c oughs> ตัดให้งามๆเด้อตัดให้ผู้เบาหมักเด้ออย่าอย่าตัดให้ผู้เบาหนีเขาได้โวยกินแล้วโวย ให้เขาเอาวีก่อนใหญ่แบบเกิดทเจ็ดทุกคนกจะคอมเมนต์บอกแน่ถ้าว่าเฮ็ดผมสั้นกับผมยาวซ้ำน,นี่นะทุกคนและเฮ็ดแบบนี้นะอันใดที่ว่าเบิ้งถักแน่วีก,ก่อนบ้าอ้มน,นี้แหละคอยบ่มักผมมาหน,นีนะ

อาเฮ้ยเท่าป่าจัดการเลยอะไบงน้ำกันด้วยอ้าวกต้ละกต้ละอ๋อวันไหนเจ๊พอได้ดอช็องบัดวันไหนอ่ะเดี๋ยววันละวันอ่า ว่าอีห er <ne> ่าเดียวต้องหาอุจฉะเลยอย่าบอกได้ป่ะมันบินเน่ยว่าอันนั้นเฮามันอันนั้นทุกคนมวยไหนไหนไหนดอกมันจะติดแดงบนไหนไหนบนไหนเป็นจุไม้อาจุ้ไหนมันมีชน้นยานปมีเมื่อกี้นี่ตกใจนะอันโตมามันดมมันโทรศัพท์เฮาแล้วมันอันเห่ามันคอยเนาะ money นี่หนึกละลาอะมานี่ได้บ่มันบ่ <laughs> <laughs> ông nhát thô ma, kĩ bảo qua. Bày bán đông. Chừng nào còn họ cắtผม còn. cắt bắp ta. Món bò kho à? Chào cả hết, thừa, la nó tì là là vô, bấy, à. Đó, thơ, ông, đo, đi thôi thôi, chị mua mà. Cậu đồng chui. <laughs> Cậu ăn thôi rồi nói nào. Là sụp à? cô lại, lên miệng à, ạ ừ. Thôi con chuột tụi bà, hộp lên bay ạ Bạ con, con, bạn, Đường lên, đường, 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 đường.

ก็ปเรียนปรเรียอบ้างก็่อย่าอย่าไรแบบ้เรียมุบากรั่งกุกคุอะไอาเ้ททายสบายดีสะี้อมปบอร์ี้ฮัมป์เบอร้หล่อนประทังเฮาต่เฮาถูกเปอชวยละช่วยไี้ละเยออเอย่ป้าเตอเว้เบเะาอหัวเออ เล้วล่ะเฮ้ยบูมี่บ่มี่เงินไปตัดอยู่ในหานทุกคนก็นเลยหายสางของสาป่ามาตัดให้เนาะบริสียค้ายังเลยตัดฟรี <laughs> เคปยท่าชงส่ามาพือะยักตัดก็มาด้วยเขาอ่านเขเป็นะไรเน่ะหายปเป็นภาษาอังกฤษจะอ่านไม่ค่อยเป็นว่าเหม็นบุกค่อยดอกบุกเป็นอิลี่นี่แหละบังอะไรยังอยู่เมื่อไร่ต่อยาเชียเมตชิดมือตีนมือขี้ปขี้จันอ้าวไทยเฮยยุ่งใส ซำนี่าไม่เเอาไปจะได้สันกวนนี้อีกตาไปอ่ะตามลายังยังยอไามลาปตามลาปนี่ดอกวันวันไหนยอนี้เนาะอีกอีกประมาณซำนี้เถอะย่งบุพเพอีได้ยังตัดอีด้ไม่เห็นเราเลยแบบนั้นใเลยเอะเลยนางในนางใน Nuaq tuk kiya salah pe hugot ayud logoodatada lagita laguntina laguntina,,rí laguntina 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 فيong Ал 전�apperly 아 civil B emperor, A legoAtras, a pasensi tracaman PIV linking Camp in ifika etc趙 노 bullying Phuocttewodoro goalho im assisting were,, beh ,,,,ivadaa hyung gayane logol 분노 bangun berat et ไม่ได้เหรอเก็ดเนาะเก็ดรูดเก็ดเช่นเออเสียเนี่ยนะกบัวนะอกเกอกเอขาดาวเ้าดาวเด้อบุกแกเด้อนาบุสกขาดาวข้าดาวอ่ะเอ้ยตัดผมไปเขาดาวโอ้ยเขาอยู่ช้นอสบ่ะเหตุเขาทำมาอ่ เฮ้ยเขาก็ะซตรองมีเนะาะเข่าดาวเขาเดวมีแต่เขานนน่าบ้นนอนแล้วก็นอนเนาะคนทุกคนจ้ามือนี้ไปเข้าดาวอยู่ใช่เนาะมือสุดท้ายเอ้เบอร์ไหนมือสุดท้ายของปีเนาะอืมแล้วเขาก็ <S <S ตัดผมดรรรรสงสงถ่ายปีเก่าแล้วก็สิต้อนฮับพี่ใหม่จ้าทุกคน ขอให้ชิ่งดีๆเข้ามาเนาะเข้ามาในชีวิตนีแ่แหละชิ่งที่ลายๆก็ให้มันผ่านกับพมที่ตัดไปนั่นแหละแต่ย่าห้มันทุกยากอีกเลยทุกคนเลยขอให้รวยนะกว่าอรวยเลยปาปลารวยเลยมันข่ายลาลงแค่ลตงนี่ลาจอันตาย

này. Hơi. Đây mình ừ, Ờ

สั่นอีกจังหน่อยแต่ว่ายังสั่นอีกจังหน่อยเนาะอันนี้เลยเนะด้อตัวไหนาะโอ้ยบันได้ดอกแบบนีนี่ด้เป็นผู้หญิงละเป็นทอมละเนาะทุกคนทุกคนจ้าคอมเมนต์บอกเน่ว่าเป็นยังไงฝุ่สั่นมื้อนี้

ไปมือน,นี้นะมาเฮามามานั่ทุกคนเลยเบิง่งไปเห็ดแม่เขาเจ้าตายแล้วค่ะเสียแล้วอย่าบอกเดีว่าให้เขาเสียงเงินเลยอแมวกัดบอกแล้วมาหันกัดตัวแมวเนาะไปคบแมวแล้วเพิ่นบอกว่าเบิง่งค่ะแมวไปคบตัวมา <c oughs> <c oughs> แล้วสุดท้ายตัวแมวลาวนันตายแล้ว จัะบึงในไดต่อไปยิงแมวคือก้าวไปจ่อยิงแมวคือก้าวจ่อเออให้คอยเงินเด้อบ่ได้และเจ้าว่าผิดเนาะเจ้าว่าแมวคบตัวมาเจ้าว่าให้คอยเด้อแต่บันนี่พัดตัวมาไปคบตัวแมวโอ๊ยเจ็บหนักอยู่แล้รแบะเสียเงินให้เฮาเด้อโอ้ยบ่ได้เจ้าผิดคำพูด เดี๋ยวเราปิดเนาะเราก็บ่อยากไปเบิ่งเลยเราเห็นว่าแม่ออนคบมาเนาะเราก็เชยอยู่นางบมนี่แหละเชยอยู่นายที่รับเงิกลางไหนก็หลังกันลังแต่ความจริงอ่ะแม่อันมาแล้วคบแมวอ่ะจักเราเห็นแบบได้ใช่ตาตาตาเสือตาเสื่อวะหัวรอแต้วเต็นะที่รับเงินกลางตัวบ้านอุ่นจอใน ไอ้ลุกับแม่ดังสกตาตอปียมาตับลูกก็ตับลูกจอยมันยานแม่มันยานบัวอันซ่งอันอเดเนาะเนาะโดเดอร์คาเออเจจจาจักลานลอยล่าโดแทบอย่าตัวเลยตัวชิ้เผาฮื่นเลยเป็นขาวดาวอยู่ใชเฮาแลง อยู่พุ่นเนาะอยู่พูใหนเนาะแล้วชื่อเล่ากินบ่ใช่แน่ใจกินเบิดได้เบิดได้ท้าเบิดเฮาบ่จ่ายให้ได้ยิ่งเกะได้เลยมอยดิ่งเออปไเดี๋ยวเฮาเฮาจายเฮาให้แต่ต้องกินให้เบิดถ้าบ่เบิดบ่ยอมใจชิกินกะไผ่เสาวดิ่งสาเสามวยสาวตายต่เสาวตาย่แต่เสาวตาแล่กระเจ้าโอ

เราจะได้ห้าแชตถ้ามาห้าพันให้ยุขอให้ด้ห้าแชเด้อเอ,อ้ยตอนมันยงนางา,าทันตาเจ้า่าาว่าแมวหันไปคบมาตอนกินปลากรยยอย่างายอย่าได้ตังใจทิ <c oughs> โง่ <c oughs> งามไปดิางามรอ ให้คะแนนเท่าไหร่ลอยเลยลอยเลยบ่คะแนนมักซิปปรับมักซิปได้เออเบิ้งเอาเลยชันเลยเว้ยต่อไปจะทำอะไรหนึ่งเสียตืเตยีดูตางเนาะจะได้ประธานภาพโอ้โหได้เลยลูกเชียงใหม่คนไทยเป็นสาวเกาหลีเลยเป็นสาวเกาหลีเลยแบบนี้เกาหลีเกาใจเนาะ ไปคือมตตว่ชได้โอ้สมันกให้มันใหญ่อีกเนาะตัดเดรเฮซิงทีโบดีแล้วนะเออซิงทีบดีไปไปเออซิงที่บดีให้มันไปกับพมแล้วบอให้โชดอีกเนาะให้มันได้แทนออตัดอะไรบากระโดดไหนย่นึ่นะ

เขายองเขาบางามทุกคนเลยเขาให้กำลังใจเฮาเนาะเออลูกเจ้าเหนียวเอาขอบใจชำระวีอืมวีชิเกีะอันนี้ของเฮาเองชิ้นละอันเวยอ่ะเก็บมีชิดมาติดต่อสาวมอมให้แน่เอาจะไปติดต่อก็ขอยติดต่อจังไดก็ขอยอยู่นี่แหละวาอยู่นี่แหละ ตัดทมแล้วทุกคนเนาะกาชิาไปก่อนทุกคนาชิออกไปบ้านดง,งนนไปกับน้องโศกน้องโศกโทรหาเมื่อกี้นี้เนาะน้องโศกบอกว่าพาไปบ้านดงให้เนี่ยเดี๋ยวชิพาไปทุกคนเดี๋ยวไปก่อนเด้อเจอกันไหม่สบายดีปีเก่าทุกคนและมือ,อื่นสบายดีปีใหม่เด้อไปก่อน พูดกี่ชาติจริงจะเจอ,อยุกนึ่งได้ก็ได้ดอดูก็หลานบอกบือ